อุ้ยอุ้ยล่าสุดมีรูปภาพของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาค่ะทุกคน น้องลิซ่ามีผมหยิกเลยนะคะนี่ทำผมหยิกๆลอนๆ แล้วก็เปิดเผยออกมาจาก IG ของพี่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าคือใคร ถ่ายอะไรไม่รู้นะคะเนี่ย แล้วก็คนที่โพสต์เนี่ยค่ะบอกว่า Welcome LISA ว่าอย่างนั้นเพื่อนๆ ซึ่งก็มีการคาดเดาบางคนก็บอกว่าถ่ายคอนเทนต์กับ Vogue หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีคนเนี่ยเดินผ่านร้านที่น้องลิซ่าไปถ่ายแล้วก็เจอพอดีว่าอย่างนั้นค่ะ ดังนั้นก็เป็นไปได้นะคะแม่ๆน้องลิซ่าสวยมากเลย เป็นชุดสีส้มค่ะ จะว่าไปช่วงนี้ก็มีโทนสีส้มอยู่นะที่ทาง Vogue เข้ามาลงล่าสุดหนึ่งในภาพเซตที่น้องลิซ่าถ่ายลงนิตยสารนั่นเองเพื่อนๆ หรือว่าจะถ่าย Vogue จริงๆนะคะเนี่ย เพราะว่า Vogue เขาก็บอกว่ารอติดตามคลิปสัมภาษณ์น้องลิซ่าแบบ exclusive อยู่นั่นเองนะคะ ไม่ก็เป็นคอนเทนต์อะไรที่สำหรับปี 2025 หรือว่าจะสำหรับคริสต์มาสนี้ก็ไม่รู้สินะคะ อ้าวอย่างไรก็รอติดตามค่ะทุกคน แต่ว่ามีรูปภาพนี้เปิดเผยออกมาเดี๋ยวแอดจะปัก IG ให้เพื่อนๆได้ไปกดหัวใจกันนะคะ ที่ IG Story ของพี่ท่านหนึ่งที่มีการเปิดเผยภาพนี้ของน้องลิซ่าออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเช้าแอดเพิ่งนำเสนอว่าช่างทำผมของน้องลิซ่าและก็ช่างแมงเนี่ยอยู่ที่ LA แล้วนั่นเองนะคะ น่าจะมีการถ่ายอะไรคอนเทนต์กำลังจะมาแล้วแหละค่ะ ไม่ว่าจะไปลงที่อะไรนะคะ ที่แอดร่ายไปก็ขอให้ออกมาสักคอนเทนต์จะเป็นอะไรที่เลิศมากๆน้องลิซ่าเสิร์ฟแม่ๆอยู่แล้วจ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think